พ่อไอ้ไอเป็นลิงจริงไหมครับตอบอันนี้ต้องตอบนะเพราะว่าเราเคยลงคลิปไปว่าพ่อเป็นลิงเป็นลิงจริงไหมตอบพี่ปาล์มเคยใช้ตังค์ในวันเดียวกี่บาทครับ
พี่แม่ผมดู
แม่งรู้เรื่องแม่งดี
โอ้พี่ครับแม่ผมเคยเจอถุงยางผมในกระเป๋าตังค์
แล้วไงอ่ะฟังนะผู้ชายอ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนนทวัฒน์ nt นะครับผมแล้วก็
แม่งไอ้เหี้ยเสียงเลยไหมโคตรดัง
คลิปนี้นะครับบอกก่อนนะครับเราจะมาตอบคำถามนะครับแต่ไอยังไม่ตื่น 3 โมงจะ4
เออ
โมงไม่ตื่นบอกก่อนนะเสื้อเนี่ยเสื้อสวย
จะสวยจริง
เสื้อแล้วก็กางเกงนะครับผมนะสามารถซื้อได้ที่ IG นนทวัฒน์ชูตติ้งนะครับผมนะชื่อนี้ว่า IG กูเดี๋ยวขึ้นมาให้มึงไปตามเอานะกางเกงเนี่ยมา450 บาท
เออ
ถ้าแคปหน้าจอเนี่ยแล้วอยากได้นะเอาไป400พอ
แค่ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้แต่ต้องแคปนะเสื้อนี้ราคา699 บาทนะครับถ้าแคปตอนนี้เอาไป600นะครับ
โอ้โห
คือมันมีหลายไซส์หลายขนาดครับไปตามดูแต่ไอยังไม่ตื่นอันนี้ผมพูดสาระเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันเราจะไปลากมันมานะครับผมนะน้ำท่าไม่อาบสภาพโสมมโสโครกฝากกดไลค์ subscribe ว่าลุยอยู่เอาไม่จริง
ใจเย็น
ลุย ไปถ่ายคลิปกัน ถ่ายคลิป
นี่ก่อน
ฮะ ไป ใส่เสื้อ ใส่เสื้อขึ้นรถเลยเราจะไปถ่ายคลิปกัน ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ผมขอแก้น้ำเปล่านิดนึงก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาห้ามห้ามใส่เสื้อใส่เสื้อเราจะมาตอบคำถามกันในคลิปนี้ปกตินอนบ้านกูตื่นไวนะกูปลุกมึงกี่รอบ
ง่วงอะนอนตั้งตี 5นู้น
ไปไหน ไม่ไปไปจริงจะไปข้างนอกเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแรกเลยไป
เดี๋ยวเพิ่ง
ฮะกูถ่ายคลิปอยู่มึงมาถามกูดิอะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยว
ไปข้างนอกเดี๋ยวมาหา เฮ้ยมึงแย่งกูทำไมวะเดี๋ยวมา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 เจอกันเด็กฝรั่งพูดไทยป๋อเลยก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า อะไรมึงอื่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูจะถามแล้วมึงก็ตอบด้วยนะโอเคไหม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกเลยนะครับ Q&A นะครับคำถามแรกนะครับพี่ปาล์มบอกข้อเสียและข้อดีของไอไอหน่อยครับข้อดีข้อเสียไอใช่ไหมข้อดีไอเนี่ยเป็นคนใช้ง่ายนะครับจะบ่นหน่อยนะแต่ว่าเชื่อฟังนะครับผมบางอย่างกูพูดดีไหม ชอบใจนะใช้ง่ายมีสัมมาคารวะนะครับผมนะมารยาทนะครับในบางครั้งนะต้องบอกก่อนว่าในบางครั้งไอ
อุ้ยอะไรอ่ะ
แต่ข้อเสียเลยก็คือว่าไม่ค่อยรู้งานอะไรเท่าไหร่บื้อคือข้อเสียเยอะกว่าข้อดีเอากูพูดแค่นี้แหละปั๊บ
เออ
ทุกคนถือว่าเป็นข้อเสียไหมให้มันนอนบ้านผมเพราะว่าตื่นไวๆเพื่อมาถ่ายคลิป4 โมงแล้วเพิ่งตื่น น้ำท่าไม่อาบบอกข้อดีข้อเสียกูพูด
พี่เหรอ
อู้ดูฟันมัน
อืม
อะไรเนี่ยไม่โหลดเหรอคอมมึงยังไม่ติดเหรอ
ข้อดีของพี่ปั๊มก็คือเลี้ยงทุกอย่างเวลาไปไหนก็เลี้ยงครับแล้วก็ข้อเสียก็คือเวลาจะไปไหนชอบลำลีลาอย่างเงี้ยจับแต่โทรศัพท์
ลำไปว่าอะไรบางคนมันยังไม่รู้ว่าลำไปว่าอะไร
ลีลาครับลีลา
ลำก็เหมือนว่าเป็นการแบบลีลาสมมติว่าเฮ้ยไอ้ไปเซเว่นพูดตอน1 ทุ่มนะจะได้ไปประมาณสัก2 ทุ่มอย่างเงี้ยแบบลำเล่นโทรศัพท์เหมือนนี่ลำไหมคำถามต่อไปนะครับพ่อไอ้เป็นลิงจริงไหมครับตอบอันนี้ต้องตอบนะเพราะว่าเราเคยลงคลิปไปว่าพ่อเป็นลิงเป็นลิงจริงไหมตอบ
ไม่ได้เป็น
แล้วคนเนี่ยวิวัฒนาการมาจากอะไร
ลิง
แล้วพ่อมึงได้เป็นไหม
ไม่ แต่เคยเป็นมาก่อนแล้วไง
คำถามต่อไปนะครับพี่ไอมีแฟนครั้งแรกตอนไหนแล้วเปิดซิงตอนไหนครับเดี๋ยวผมตอบแทนนะมีแฟนมี
มีจริงไหมเนี่ย นี่แม่ผมดู
แม่งรู้เรื่องแม่งดิ
ผมครับผมแม่ผมเคยเจอถุงยางผมในกระเป๋าตังค์
แล้วไงอ่ะฟังนะผู้ชายอ่ะต้องมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วพวกถุง
ไว้แล้วแม่กูดูคลิปนี้กูตัดเอง
แล้วข้อดีอย่างมึงคือมึงพกถุงยางก็ถูกแล้วไงมันเป็นไรอ่ะเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เขาฟังเด็กมากขึ้นแล้วยกเว้นแม่มึงอ่ะ
ใครเขาเอ้ยแม่กูไม่เข้าสนโลกเลยว่ะ
โอเคนะครับคำถามต่อไปนะครับพี่ปาล์มเคยใช้ตังค์ในวันเดียวกี่บาทครับถ้าเป็นพวกซื้อของกินอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็ 300-400 ประมาณนั้นนะถ้าสมมติเป็นวันช้อปปิ้งอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยแต่ถ้าเยอะสุดก็คือซื้อรถแหละมั้งเนาะก็ปีนี้ก็2 ล้านแหละที่ใช้เยอะสุดใน1วันนะการช้อปปิ้งหรือไปเที่ยวที่ไม่เกี่ยวกับรถนะก็แล้วแต่ครับถ้าซื้อเสื้อผ้าถ้าเป็นรองเท้าที่ผมซื้อมาก็ประมาณ 30,000 ก็แล้วแต่ครับมันแล้วแต่วันครับมันไม่เหมือนกันครับ1วันนะถ้าแบบใช้ชีวิต1วันก็ประมาณ 1,000 ไม่เกินนี้นะครับไม่เกิน 1,000 บาทต่อ1วันแต่ว่าไม่ใช่ผมกินคนเดียวก็กินทุกคนอ่ะไม่เกิน 1,000 หรอกย่าผมทำกับข้าวไงแล้วมึงอ่ะเคยใช้เงินเยอะสุดเท่าไหร่แบบผ่านเงินแม่เป็นวันอย่างเงี้ย
เคยใช้เงินเยอะสุดก็ตอนไปบิ๊กมอเทนอะหมดไปตั้ง 3,000 4,000อะ
ก็คือผ่านแม่นั่นแหละอะ
ทั้งกูทั้งนั้นแหละ
คำถามต่อไปนะครับอาหารที่น้องปาล์มชอบกินมากที่สุดใช่ไหมครับ
กูรู้มึงชอบอะไรพี่
บอกกันกูชอบกินอะไร
อาหารเม็ดอาหารเม็ด
ชอบกินพวกส้มตำอะไรอย่างนี้นะครับพวกส้มตำพวกก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ชอบเคยกินชาบูอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่มารีเลี้ยงนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะลิ้นกูไม่ถึงแค่แหละกูไม่ชอบแค่นั้นแหละประเด็นนะแต่ว่าผมรู้ว่าไอชอบกินอะไรพวกน้ำคาวน้ำเมือกอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับ เฮ้ยเฮียกูชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เอามึงชอบเลียไหมเนี่ยคำถามต่อไปนะครับผมอยากดังแบบพี่ต้องทำไงผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้แบบพูดให้แบบตัวเองดูดีนะคือผมเนี่ยเป็นคนธรรมดามองบนฟ้าอันแสนไกล การทำงานของผมเนี่ยมันอยู่ในแบบว่าที่มันแบบเป็นโลกออนไลน์อ่ะคนที่ดูหรือคนที่เสพผลงานเนี่ยมันแบบสามารถเห็นเราได้มากขึ้นมันก็ทำให้เหมือนแบบเอางี้ดีกว่ากูดังอ่ะจบไหม ดังในคนกลุ่มหนึ่งที่ดูผมดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ชนกลุ่มน้อย
ใช่ผมเป็นแบบไม่ได้ชนกูไม่ได้กูจะพูดยังไงวะเอางี้ดีกว่าเอาจบเลยนะกูดังจบ พยายามให้มากกว่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่าไปเป็นเหมือนเขาเลยเป็นให้มากกว่าเขาดีกว่าถ้าสมมติเห็นผมอยู่แค่ตรงนี้คุณก็แบบต้องมีความฝันให้แบบอยากมีมากกว่าผมก็คือต้องพยายามให้มากกว่าผมนะครับมีความพยายามนะครับอดทนนะครับผมนะต้องสู้นะครับแล้วต้องมุ่งมั่นนะครับผมก็นั่นแหละครับคำถามต่อไปนะครับพี่สูบบุหรี่หรือเปล่าคือเคยลองเอาใช้คำว่าเคยลองดีกว่านะครับเคยลองเป็นมวนอ่ะก็เคยลองนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมักเท่าไหร่ไม่ค่อยมักบักมี่เท่าไหร่ครับแล้วเคยดูดบุหรี่ไฟฟ้า ช่วงหนึ่งไม่รู้ดูดเพราะอะไรน่าจะทำตามไอ้ตีอะ
ฮะ
ผมรู้สึกว่าผมเจ็บคอแบบมากเลยแล้วแบบลองจับดูอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมีลูกอะไรแบบขึ้นอย่างเงี้ย
เลือกอะ
ก็เดือด เดี๋ยวกูตบแล้วผมก็เลยเลิกตั้งแต่วันนั้นเลยนะเลิกได้ก็เลิกนะครับผมเลิกไม่ได้ก็ซื้อแค่นั้นแหละ คำถามต่อไปนะครับถ้าย้อนเวลาไปได้นะครับผมนะอยากจะแก้ไขอะไรมากที่สุดไอ้มึงก่อน
กูอยากกลับไปอยู่บ้าน กูไม่อยากมาอยู่กับพวกมึง
<laughs> มึงเกลียดกูขนาดนั้นเลยเหรอ
พวกมึงทำให้กูเจ็บหลายปีแล้ว
ย้อนเวลากลับไปได้นะผมก็คงจะเป็นเด็กแบบไม่สนใครอย่างเงี้ย
นี่
ผมขอไม่แก้เลยดีกว่าเว้ยเราย้อนไปได้แล้วมันแก้จุดนั้นอ่ะปัจจุบันเราก็จะเปลี่ยนเว้ยไม่แก้อะไรหรอกครับปล่อยมันเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วกันผมก่อกวนมันก็เป็นตัวมะเร็งอย่างเงี้ย
ไม่แก้ผ้า
แก้พาแก้ครับได้แน่นอน ต้องมีเวลาสักวันหนึ่งอะ คำถามต่อไปนะครับผมจูบแรกของนายคืออะไรจูบหมาครับ หมาคลอดอะใครจะจำได้ว่าจูบแรก
จูบแรกคือจูบของแม่ไง
มึงอย่ามาเป็นคนดีได้ไหม
ไม่กูก็บอกเฉย
จูบแรกจำไม่ได้ว่ะคำถามต่อไปนะครับผมพี่ปาล์มกับพี่เจมเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วเอางี้ดีกว่าขอย้อนกลับไปตอนแก้ไขอะไรขอไม่รู้จักแม่งได้ไหมเนี่ย ผมกับเจมเป็นเพื่อนกันมากี่ปีตั้งแต่ม.2 อ่ะตอนนี้ถ้าเรียนอยู่ก็ม.6 ใช่ไหมตั้งแต่ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 5อุ้ย5 ปีโคตรนานเลยเพิ่งรู้เนี่ยว่า5 ปีใช่ครับ5 ปี5 ปีแหละใช่ไอ้ ใช่ครับ5 ปีครับคำถามต่อไปนะครับพี่ปาล์มมีความคิดที่จะซื้อบ้านใหม่ไหมครับเคยคิดไปแล้วเพราะว่าผมเคยไปเที่ยวกับพวกพี่มาลีอย่างเงี้ยเปิดบ้านอ่ะที่แบบเป็นบ้าน2 ชั้นแล้วก็มีสระว่ายน้ำเงี้ยคิดไว้ว่าสักวันหนึ่งผมอยากมีบ้าน2 ชั้นแต่ไม่รู้ว่ามีเพราะอะไรนะก่อน20อย่างเงี้ยผมอยากมีบ้านแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่จะพยายามแหละมีรถแล้วแล้วความฝันมันมีอะไรบ้างไง
ฝันกูตอนนี้ก็คือกูอยากล้างหน้า อยากมีรถอยากมีบ้านแต่บ้านก็มีอยู่แล้วแหละครับ
รถอะไรอ่ะ125
<laughs> ชัวร์ครับ
เดี๋ยวกูตบ
ก็มึงเปิดมาก่อนนะ
เอาดีๆความฝันมึงอยากได้เลยบาแซด
ก็บีเอ็มอ่ะ
เย้มาว่าคนเราต้องมีความฝันก็ถูกต้องนะไม่เอา อย่าคำถามต่อไปนะครับผมพี่เคยโดดเรียนบ่อยสุดกี่ครั้งนะครับเอาจริงนะสมมุติว่าเราเรียนแบบหมดคาบแล้วเนี่ยปวชที่ผมเรียนอยู่เนี่ยมันจะมีคาบว่างเยอะนะครับคาบบ่ายก็จะว่างก็จะมานั่งประชุมกับเพื่อนว่าเราจะยกรถออกจากรั้วได้ไงแต่มันสูงนะครับไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับคำถามเนี่ยผมว่าต้องถามไอ้ตีนะ
ฮะ
ไอ้ตีมึงตอบมึงโดดเรียนบ่อยสุดกี่ครั้งเอาสาระวันหนึ่งมันโดดเรียนประมาณ5 ครั้งอ่ะ
โอ้โห
มันเลยไม่ฉลาดไง
กูกลายเป็นคนเหี้ยแล้วอะ
กินแต่คนไอตีเป็นตีอุ้ยเหรอคำถามต่อไปนะครับพี่ปาล์มชอบผู้หญิงแบบไหนครับไอตอบก่อน
ผมชอบผมสั้นดัดฟันนะครับ
สั้นเอ้ยมึงจะมาไทยเดียวกูหาคุณพ่อมึงเหรอที่มึงคบมาทั้งหมดทั้งผมยาวจะอะไรไม่เข้าไทยตัวเองเลย
กูก็บอกอะไรว่ามันกูได้หมด
เอาเป็นว่ากูบังคับมึงไปแล้วถ้าถามเป็นสเปคผมนะไม่ได้พูดเอาใจคนที่ผมคบปัจจุบันนะผมสั้นดัดฟันเหมือนที่ไอ้พูดแหละขาวแต่ว่าชอบคนตัวเล็กกว่านะครับผมสูง170ก็สัก160อ่ะ
ใช่ พี่แวะแมคโครที่เราจะซื้อของกินไปไว้กัน
แล้วกูก็ต้องอ้อมทางนู้นแล้วก็ไปทางนู้นอีกนะ
ถ้าตอนนี้อากูมีงบให้มึง100 บาทมึงจะไปซื้ออะไร
ซื้อน้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วก็แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน โอเคนะครับผมก็ Q&A คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครอยากได้เสื้อนะครับหรือกางเกงนะครับสามารถไปตามได้ที่ไอจีนี่เลยเสื้อเนี่ยมันราคา699 บาทราคามันแพงป่าวะ699เอาราคาเท่าไหร่ดีวะกูจะตั้งราคาแม่งในคลิปนี้แหละ599
มาพอได้กินอ่ะ
599นะครับ599 บาทถ้าแคปหน้าจอนี้ไปเหลือเท่าเดิมเพราะว่ามันแคปไม่เฉย กูไม่มีอะไรแน่
เก็บไว้เป็นที่ระลึกเฉยๆ
แต่ถ้ากางเกงเนี่ยผมให้400นะครับผมนะแต่ก็ซื้อ2อย่างด้วยกันนะครับผมนะไปถามในไอจีเดี๋ยวผมจะมีส่วนลดให้นะครับก็โอเคนะครับทุกคนฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามไปกลับบ้านเลยเฮ้ยแมงวันอะไรนักวะคลิปเด็กช่างนะครับผมเดี๋ยวจะลงให้ดูวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผม รอดูบ๊ายบายแล้วเจอกัน